ไม่ได้
โหพี่ทัพกระถินก็โตแล้วนะพอที่จะมีแฟนได้แล้วแหละจ้า
กฐินก็รู้อยู่ ว่าพี่เนี่ยรักลั่นทม
โหพี่ทัพทีไรมาทีไรทีไรนะพี่ทัพก็บอกว่ารักพี่ลั่นทมอยู่นั่นแหละ พี่ทัพจ๋า แล้ววันนี้กินอะไรหรือยังล่ะ
ยังเลยทำไมล่ะ
ไปเที่ยวบ้านกระถินไหม
โอ้ยพี่ไม่ไปหรอกขอบใจนะ เอางี้ดีกว่าถ้ากฐินจะมาคุยเรื่องความรักแบบนี้เนี่ย พี่เนี่ยไม่คุยด้วยหรอกกลับบ้านไปเถอะ
ให้กระถินกลับบ้านเนี่ยนะ
ใช่แล้ว
แน่ใจนะว่าเราไม่รักกระถินน่ะ
พี่แน่ใจกลับบ้านไปเถอะกฐิน
จำคำพูดของพี่ไว้นะ วันใดถ้าพี่เสียใจนะแม้แต่ชายกระโปรงของกระถินก็ไม่ต้องมอง
โอ้โหกฐิน ดูสิครับ ยังเด็กอยู่ปล่อยไปเถอะเดี๋ยวจะรีบไปหาลั่นทมจะดีกว่า จะโทษเวรที่ทำหรือว่ากรรมแน่ กรรมหรือแบก็ไม่รู้ ดูหน้าขัน คนเคยรักกันมาต้องมาจากกัน โอจอมขวัญมิใยดี ตัวพี่เลย เอ ต้องเดินรอรัดตัดบาท ระทม ทัดทิวถม แถวริมทางต้องเดินลอลัด ว่าตัดทางเลี้ยวทางจะคด จะเขียวแม้มันขัดมันขวางงอกงอกเงินเงินจะขอเดินตามทางสิ่งที่มุ่งหวัง คงมีสักวันแต่เกิดมาจนแล้วก็ต้องทนทุกข์ใจรักใครชอบใครกว่าเขาจะด่าว่าฉันกลัวเขาจะไม่ สงสารเขาว่าผมนั้น มันเป็นคนจน คนจนอย่างพี่ไม่มีเงินเป็นอำนาจจะไปสามารถบังคับสะกดจิตใจ คนสวยของพี่เธอนี้ไปมีรักใหม่ไปนั่งซ้อนมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่เจปิ้งเจแปนลิเกอย่างพี่ราคาไม่กี่ร้อยบาทคืนช้าอืดอาดแต่ก็ made in Thailand ตั้งแต่เช้ายันค่ำร้องรำโดยใจฟังแน่นในเมื่อรถเมืองต่างแดนคงมีแฟนป่วนใจทุกคนจะรีบไปหาลั่นทมจะดีกว่า
รมลิขิต ชีวิตสาว ให้เกิดมา เศร้า หมดสุข รักแต่ความทุกข์ท่วมทน ชีวิตคนจนมองไม่ ชีวิตของสาวยากเข็น ใครเล่าจะเห็น หัวใจ
ช่างสดใส ในวัยสาว
อุ้ยพี่เป็นอะไรอะ
ฮะ
อะไร
พี่เป็นอะไรอะ
ลูกคอกูไง
โหนึกว่าจะเป่าคุยเห็นอุ๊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 
ลูกคอแหม
ตกใจอะไรนะฮะ
มึงก็แทบจะคิดแล้วใครจะมาเป่าขลุ่ยอะไรเวลานี้ล่ะ
ก็นึกว่าจะเป่า
ลูกคอฟังดีๆ
ใจเย็นๆจ้ะพี่
ช่างสดใส ในวัยสาว แต่งตัวแพรวๆน่ารัก ไปไหนมาไหน ใครๆก็ทัก
ทำไม
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เป็นอะไรนะพี่ฮะ
ใครก็ทัก
ใครทักอะไรของพี่อะฮะ
คนทักไง
โอ้โห ทักขนาดนั้นเลยเหรอ
แต่งตัวสวยไปไหนก็มีแต่คนทัก
ทักให้เป็นสุภาพสตรีหน่อยสิจ๊ะพี่จ๊ะ
อ้าวเหรอ ไปไหนมาไหน ใครๆก็ทัก ว่าพี่น่ารัก
นี่ไง
สลวย ช่างเลิศล้ำงามจังเลย เกิดมายังไม่เคยโดน ใคร
ตกใจหมดเลยคิดว่าเป็นอะไรคะ
ตกใจทำไมล่ะ
ใจคอไม่ดีเลยอะพี่
ก็ก่อนไหลก็ต้องร้องคู่กัน
จ้าพี่จ๋า
ไม่ร้อง
โอ้โห
ฮะ
ง่ายๆขนาดนี้เลยเหรอ
แค่นี้แหละ
เดี๋ยวมึงเดินทางมาจากไหนเนี่ย
จังหวัดตาก
จังหวัดตาก
จะบอกให้
ลิเกตากเขาร้องกันอย่างเงี้ยเหรอ
โอ้โหร้องแค่นี้พอแล้วเดี๋ยวค่าตัวขึ้นนะ
โอ้โห เดี๋ยวค่าตัวขึ้นใช่ไหม
โอ้โห
ใช่อะสิ
วันหลังเนี่ยติดขนตาเนี่ยให้เบิ่งตาหน่อยนะลืนตาหน่อยนะ จิกกล้องสิจิกกล้องเนี่ยมึงดูกล้องเนี่ยจิกกล้องสิ
ได้แค่นี้แหละ
เออพอละ หน้าคล้ายๆแบบหิว
สวยที่สุดในคณะเลยนะเนี่ย
ใช่ไหมสวยแปลกๆว่ากูแปลกเลยนี่แปลกกว่า
แหม
พี่จ๋า
ขนาดนี้ก็ซอบ
ว่าไง
ลั่นทมคิดว่าดูหน้าตาสีหน้าตาพี่แล้วเนี่ย
ทำไมหรอ
เหมือนคนเพิ่งตื่นนอนเลยนะพี่
อ๋อพี่ไม่ได้เพิ่งตื่นนอนนะ
ทำไมอะ
พี่ไม่ได้นอนเลย ใช้คำว่าไม่ได้นอนเลยมากกว่านี่ลั่นทมถามน้องถามนุ่งมาจะชื่ออะไรนะเดี๋ยวคนดูก็จะไม่รู้นะ
จ้ะพี่ บอกชื่อไปหน่อยสิจ้าว่าตัวเองชื่ออะไร
ฉันเหรอจ๊ะชื่อกะโถนจ้ะ
โอ้โห
ผีตายทั้งป่าช้าไม่เอามาตั้งชื่อกระโถน
แหม
ฉันเองนอสอนางสาวกะทิ นามสกุลชัยเชื้อ
โอ้โหขนาดนั้นเลยเห
โอ้โห
เป็นญาติกับอัพ
รอ เป็นญาติกับอ้ำ
ฉันกล้า
ดูหน้าตาแล้วคนละขั้วเลยเนาะ
ทำไม หมายความว่ายังไงวะเนี่ย
จ๋า
ทำไมอ่ะ
เราสามคนเนี้ยก็ทำพี่ยาโม
ตาไม่เห็นเขินเลย
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ว้าย อะไรเนี่ย
อะไรเนี่ย
ตายแล้ว
อะไรใครโอ๊ยอายโอ๊ย
อะไรอะ
ตายแล้ว
อายอะไรมาคะนะ
โอ
เป็นใครมาจากไหนก็ไม่รู้
เป็นใคร
โอ้โอ
โอ๊ยโอ๊ย
อุ้ย้ อุ้ย
คุณขา
อะไรอะ
คุณเป็นอะไรคะ คุณขา
ใครอะ โอ๊ย
โอ้
หมดแล้วมั้งความบริสุทธิ์กูเฮ้ยตายแล้ว
โอ้ย
พี่จ๋า
ที่นี่ที่ไหนวะ
คุณคะ
ผู้ชาย
อุ้ย
ผู้ชาย
แปลก
เป็นอะไร
ผู้ชายผู้ชาย
บ้านคนว่า
มานี่ก่อนกระโถน
โอ้
ๆตายแล้ว
ย
ดูสิว่ามันเป็นอะไรมากันมาวะนะ
ผู้หญิงผู้ชายวะ
โอ
มันอะไรวะเนี่ย
้ย ผู้หญิงสองก็เธออีกหนึ่งว่า
โอ๊ย
โอ
รู้ได้
้
สันดาน
ไงอะฮะ
ยสวยไหมวะ
โอ
มันน่าใคร้
ย สวยว่า
โอ้ย มีผัวหรือยังวะ
โอ้ยมีแล้วว่ะ
โอ้ยใครวะ
โอ้ยกูว่า
เฮ้ย
เหมากูขอเหมาตัง
มึงไอ้นี่พูดไปเรื่อยมาที่หลังมาเพิ่งมาจะรู้ได้ไงล่ะโอ้ยโอ้ย
ไม่รู้เหมือนกันนะ เป็นอะไร อุ้ยตายแล้วเดี๋ยวลองดูหน่อยสิอุ้ยตายแล้วคุณขาคุณเป็นอะไร
พี่จ๋า
โอ
คะอุ้ยเลือด้เต็มเลยคุณคะ
ย โอ้ยมือใครครับมือใครครับมือใคร
มือกะทิเองค่ะโอ๊ยว้าย
โอ้ ยโอ้ย
อุ้ย
ตายแล้ว
โอ้ยโอ้ย
ลองเข้าไปดูสิกระโถน
ดูกระโถน ดูสิลูก
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมือใครครับมือใครครับ
เป็นอะไรบ้าง มือกระโถนเอง
ตายแล้วทำยังไง
โอ
ค่ะ
ดีอะ
้ยโอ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 ้ย
โอ๊ยตายแล้ว
ทำยังไงดีอะ
ลันทมลองดูเขาหน่อยสิ
โอ้ย
อุ้ย คุณคะ
โอ้ยมือใครครับอันนี้มือใคร
อันนี้มือของลั่นทมเองจ้ะ
โอ้ยคอยยังชั่ว
ดูหน่อยสิดูหน่อยสิลันทมลองดูหน่อยสิ
อะไรอะยังไม่หาย โอ๊ย เป็นอะไรคะ
โอ้ยไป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 
โอ๊ย อะไรเนี่ย
เป็นอะไรคะ
เดี๋ยวกูถีบหน้าไปไปไกล
โอ๊ยกระโถนมานี่สิ
ตายแล้ว อุ้ยตายแล้วคุณขาใจเย็นๆค่ะคุณโอ้ยเป็นไงบ้างคะเป็นไงบ้างคะคุณ คะ
ไม่เข้าว่ะ
โอ๊ย
ด่าน
กะทิ
เออ
อุ้ย
เอาเป็นอะไรอีกเนี่ย
เป็นอีกแล้ว คุณเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
ไม่ไม่เป็นไรไป
โอ๊ยไม่เป็นอะไรเหรอ
ไปดูสิ
อุ้ยตายแล้วคุณขาเลือดเต็มเลยค่ะดูสิเนี่ยไหลลุ่มลุ่มลุ่มเลยเป็นไรคะเนี่ย
ป้าไม่เป็นไรไป
อ้าว ไม่เป็นอะไรแล้วร้องทำไม
หาอะไรกันวะไอ้
โอ๊ย
อะ
นี้นี่
เป็นอะไรคะเป็นอะไรคะเนี่ย
โอ้ยนิ้วใครครับเนี่ย
เป็นอะไรคะเนี่ย
นิ้วใครครับเนี่ย
นิ้วกระโถนเองค่ะ
โอ้ยเป็นไร
อ้าว
ไอ้ยิ้มงั้นมันกระโดดทำไมเล่าแสดงว่าหายแล้วใช่ไหมเนี่ยมึงอะ
มันไม่เหม็นเถอะ
หายแล้ว
โอ้
เป็นอะไรกันมาคะเนี่ยพวกคุณเนี่ยค่ะโอ๊ยโอ๊ยมากันเนี่ยตายแล้ว
สวย เดี๋ยว
เป็นอะไร
ช่วย
ก่อน
กันเหรอ
ด้วยครับช่วยด้วย
ช่วยด้วยคือว่าผมถูกทำร้ายมา
ช่วยด้วยครับ
ถูกทำร้ายมา
แล้ว
ถูกทำร้ายร่างกายมาโอ้ยเจ็บจุงเบย
โอ้โหเป็นอะไรมากหรือเปล่าคะพ่อคุณ
คือว่ามีบาดแผลเล็กน้อย
น่ารักเนาะ
ฮะ เป็นคนน่ารักนี่
นี่
สวย
บ้านคุณเหรอครับเนี่ย
กู ไหนบ้านฉันเอง
เหรออุ้ยตายเลย
จ้า ฉันทำยาหม้อกันจ้ามีอาชีพทำยาหม้อ
อุ้ยทำยาหม้อโอ้ขาย
จ้า
รักษาบาดแผลได้ไหม
ยาหม้อเหรอ
ขายยาหม้อ
อุ้ยขอดูหม้อยาหน่อย
โอ้ยหม้อฉันไม่ใหญ่หรอกนะแต่หม้อฉันยาวอยู่
โอ้ยหม้อยาวเนี่ยจุยาดีจังเลย
เออ จุยาหม้อฉันน่ะ
เฮ้ย ขอเวลาแป๊บนะ
จ้า
เดี๋ยวประชุมลับกับเพื่อนๆก่อน
โอเคจ้าอุ้ยมานี่
เป็นอะไรอะฮะ ปรึกษาหาเรื่องอะไรกันเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
สามคนพอดีเลย
พอดีเป๊ะเลย
เนี่ยแล้วล้มถูกบ้านด้วยล้มบ้านต้มยาด้วยเฮ้ย แบ่งให้ลงตัวก่อนที่จะทะเลาะกัน
มึงจัดการเลยยังไงก็ได้
อ่ะ
ยังไงก็ได้
จริงนะ
มึงไงก็ได้มึงไม่เรื่องมากกันหรือเปล่า
แต่มึงเลือกก่อนเลย
ไม่รู้นะสิเป็นอะไรกันไม่รู้ทั้งสามคนนี้
เลือกกูเปิดแล้วกันเมื่อแต่กูคนจองชุดสีน้ำตาล
นั่นน่ะสิ
มึงเอาสีน้ำตาลไปแล้ว
เออ กูให้มึงเลือกก่อนเลยแต่กูจองชุดสีน้ำตาล
เอาสีน้ำตาลแหละ
กูก็เหลือก็อีขมุกขมัวสองตัวเนี่ย
งั้นเราสองคน
คล้ายๆเหมือนคนนินทาพี่
จะเอาใครก็ได้แต่ผมเอาสีฟ้าแล้วกัน
รู้ขนาดนั้นเลยเหรอ
สเปคมึงสเปคมึง
สเปคกันสเปคผม
งั้นกูขอก่อนเลย
มึงเอาไง
สีน้ำตาลมานี่สีน้ำตาลมานี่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 
สีน้ำตาล ฉันเหรอ
ตาล
มานี่มานี่มานี่
จำเฮ้ยจำสีไม่ได้
โอ้ยลั่น
มานี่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 
เว้ย
มีอะไรเหรอ มีอะไรเหรอ
ไปตามมีสีม่วงไอ้ที่
โอ้โหแล้วจะเรียกฉันมาทำไมเนี่ยฮะ
ไม่ใช่ไปตามมาหน่อยไปตามมาหน่อยไปตามมา
ตายละ นี่
ว่าไงหรอ
พี่กะทิ
มึงจะมาใช้เขาได้ไงเนี่ยเขาสวยออก
ทำไมอ่ะ
เขาเรียกพี่กะทิให้เขาไปคุยหน่อยจ้า
ขนาดนี้
ผู้ชายเลือกพี่
จ้าโอ้โหดีใจด้วยนะ
ละลิกละลีเชียร์
ช่วยไม่ได้จริงๆคนมันสวยว่ายังไงคะคุณ
น่ารักเนาะ
ฉันเหรอ
เออ
ขอบคุณค่ะ
มีดอกไม้ด้วย
แน่นอนค่ะเป็นคนที่ชอบมีดอก
สวยจริงๆอีดอกดอกไม้เนี่ย
อ๋อมึงอย่าเว้นวรรคนานสิกูเสียว
ผู้หญิงนี่ต้องคู่กับดอกไม้
ใช่ค่ะคุณ
ดอกไม้นี่ต้องคู่กับผีเสื้อ
ค่ะ
เธอมีดอกไม้
จ้า
พี่มีผีเสื้อแต่ยังไม่ทันโตเป็นผีเสื้อดีนะ
ค่ะ เป็นอะไรคะ
เป็นดักแด้เนี่ย
อุ้ย
มันมาจากไหนไม่รู้มาทำรังตรงนี้
อ๋อตายแล้วคุณพี่ตกใจหมดเลย
จะไปบอกสรรพคุณเขา
เต้ง
ค่ะ
วิดีเลยมาบ้านต้มยาเหรออุ้ยแต่ก็จะอยู่เนี่ยรักษาตัวหายแล้วค่อยไป
จ้า ได้ค่ะยินดีต้อนรับเป็นหมอก็ต้องดูแลคนไข้
มีแฟนยัง
ฉันเหรอ
ครับ
อยู่บนดอยเนี่ยจะไปมีแฟนได้ยังไงล่ะ
ตายแล้ว
เออ
เอ๊ะคุณถ้าขอโทษนะครับถ้าเราไม่ผิด
ค่ะ
เป็น สาวประเภทสองใช่ไหมเนี่ย
อ๋อไม่ใช่ค่ะแถวบ้านเล็กตุ๊ด
กู้มันจานเดียวกันนะเป็นตุ้นเหรออุ้ยพี่ไม่รังเกียจ
ไม่รังเกียจเนาะ
ผ่ายัง
วิตามินล้วนๆค่ะ
สายมาถูกสาย
ผ่ายังผ่ายัง
ฮะ
มาถูกสาย
มาถูกสายแล้วเหรอ
เออเขาสายเหลืองเนี่ย
ผ่าหรือยังผ่าแล้ว
อุ้ยให้ผ่าตัดแปลงเพศแล
อ๋อเหรอ้
ว
ผ่าเบน
เอ้ย
อย่าจะใหญ่กว่ากูยังไง
โอ้เอาเคลียร์สิ
ทำไมอะ
มันจะฟูนะกูว่านะ
เออ
คะ
เอ้ย
ล้อเล่น
เดี๋ยวร้องเพลงคู่กับพี่เพลงพี่คนอารมณ์ดี
ได้ค่ะเพลงคู่เพลงขี้เพลงเยี่ยวเพลงฉี่เพลงตดได้หมดแหละค่ะ
จะเพลง เอาแค่คู่พอ
เพลงคู่เนาะ
เดี๋ยวจะเลอะเทอะ
โอเคค่ะได้ค่ะพี่
เดี๋ยวเช็ดไม่ไหว
เพลงอะไรดีคะเดี๋ยวพี่ขึ้นมาเลยเดี๋ยวน้องรับปั๊บรับปั๊บรับปั๊บเลยค่ะน้องได้หมดค่ะ
ได้นะได้นะ ใครเป็นไรอ่ะ
เอามาเส้นเสียงค่ะเส้นเสียงค่ะ
อ๋อ เริ่มไล่เสียงแล้วอยู่ไปอยู่มาเดี๋ยวไล่พวกเราได้เอาเลย
ค่ะค่ะ ค่ะ
เออเอา
อ่ะ
โอ้นวลละออน้องจะเนี่ยไม่ไปทำไมหันมาไกลๆดูสิจะอายไปไหนกันนะ
อุ้ยไม่เอาอุ้ยไม่เอาเขารู้ทัน น้องอายพระจันทร์ดูสิท่านกำลังมอง
อ่ะถึงจะมองก็ไม่เห็นเป็นอะไรท่านก็คงเต็มใจเพราะอยากให้เราสมปอง
น้องก็ทำนาเกลือขายเกลือไว้ซื้อข้าวกิน
อ๋อต่อไปนี้ บ้านของพี่อยู่ที่กาฬสินธุ์
น้องอายพระจันทร์ดูสิท่านกำลังมอง
ถึงจะมองก็ไม่เห็นเป็นอะไรท่านก็คงเต็มใจเพราะอยากให้เราสมปอง
ถอยห่างอีกนิด อีกนิดนั่นแหละห่างอีกสักนิดอีกนิดนั่นแหละ
ฮะ แน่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 แน
ทำไมคะ
่ตอแหลโดนถีบ
ว้าย พี่กะทิ
มึงไงเนี่ย
ทำไมสะกิดเขาแรงจังอะ
เป็นอะไรบ้างเนี่ยฮะ
ถ้าจะไม่เอาซะแล้วกูอะ
เดี๋ยว ใครพี่จะโดน
เออเคลียร์น้อง
เฮ้ย
ส้มจีนขว้าง
อ๋อส้มจีนด้วยเหรอ
ส้มจีน
ส้มทีน
ขนาดเพลงยังสัมสอนเนื้อเลยอะ
บ้าก็ร้องเพลงคู่ได้ทีเดียวรวมกันเลย
ตายแล้ว ไม่บอกก็ว่าเป็นเพลงเดียวอ่ะก็ลองไปลอง
จัดให้น้องหน่อย
ผมมั่ง
มา
ใจเย็นสิ
เอาไหมเนี่ย
เอาเองผมไม่อยาก
พี่
ก่อนจะเอามึงไปตื่นก่อนไป
เอาแต่ ตื่นแล้ว
เอา
แต่ผมจีบไม่เป็นนะ
ขยับมาใกล้ๆสิเราต้องสู้ผู้ชาย
เอา ไอ้เหี้ย ชุดมึงนี่ฮิยังก็เอาสังกะสีมาห่อเนาะปะคุณ
ไป แหมว่าเขาสังกะสีมึงก็เหมือนกันแหละ
เฮ้ยอันนี้ลองโอ้โห
โอ้โห
นี่
กระโถน
นี่เบาๆหน่อยให้มาเบาๆหน่อยอีกระโถน
ใจเย็นสิ
มันเกินไปแล้วมึงน่ะมันเกินไปแล้ว
กูนะถ้าจะกลัว
ไปว่าน้องทำไม
เขินแน่
ไม่ต้องเขินแรงขนาดนั้น
อ้าวแล้วบ้านเธอต้มยาไม่ใช่เหรอ
ฮะต้มยาค่ะ
แล้วทำไมไม่รักษาน้องสาวเธอล่ะ
น้องสาวฉันเป็นอะไรคะ
ก็หน้าใครตีมาหน้าเนอแตกหักหมด
เป็นไรใช่ว่ากูไหมเนี่ย
มันไม่ใช่ค่ะคุณขา
โอ้ยมึงหมอกันดีว่ะ โอ้ยรูป
ใช้ได้ไหมล่ะ
ธรรม เอา ร้องเพลงไหมเนี่ยมึงต้องร้องไหมเนี่ย
ฉันร้องเพลงไม่เป็นนะ
ก็สอนมันสิ
ร้องเองมึงร้องไม่เป็น
พี่
มึงเข้าไปนอนในบ้านสักตื่นก่อนไป
นะ ร้องไม่เป็น
เอาร้องตามกูร้องตามกู
หลบพี่ เดี๋ยวพี่จัดการ
แล้วไหนนะ
จ้ะพี่ช่วยน้องหน่อยนะ
ตัวพี่นี่นอนคนเดียว
ตัวพี่นี่นอนคนเดียว
หัวใจเปล่าเปลี่ยว
หัวใจเปล่าเปลี่ยว
นอนเยี่ยวรถเมาะ
นอนเยี่ยวรถเมาะ
เราแตกเนื้อหนุ่มแตกเนื้อหนุ่ม
แต่งนั่นนะอันนี้นะ
ยิ้มสู้ไว้ลูก
ตื่นขึ้นหยิบเสื้อผ้าใส่
ตื่นขึ้นหยิบเสื้อผ้าใส่
ขืนนอนต่อไปเยี่ยวเปียกแฉะเบาะ
คืน ลุกขึ้น อะไรต่อนะอะไรนะ
ลุกขึ้นหยิบเสื้อผ้าใส่
ลุกขึ้นหยิบเสื้อผ้าใส่
ขืนนอนต่อไปเยี่ยวเปียกแฉะเบาะ
คืนนอนต่อไปเยี่ยวเปียกแฉะเบาะ
เปลี่ยนเสื้อผ้าอุลาเปล่าเปลี่ยว
เปลี่ยนเสื้อผ้าอุลาเปล่าเปลี่ยว
ยืนเปลี่ยนคนเดียวเห็นไอ้เจียวขาวเจาะ
ย
เอาลอง มึงลุกื
นเปลี่ยนคนเดียวเห็นไอ้เจียวขาวจ้อ
เอาเนี่ย
ข่าวจริงไหมจ๊ะ
มึงแค่ร้องมึงไม่ต้องดูอะ
ก็ดูของกู
มึงนี่ลิเกจันปะเนี่ย
จันเอง
จันเอง
จันทบุรี
จันทบุรี
จันไรนะมึงอะ ฟังเขาร้อง
สู้เขาสินี่กระโถนสู้เขานะ
จ้ะ
เป็นผู้หญิงเราต้องสู้
เฮ้ยนี่มึงไม่รู้เพลงกูมึงอย่าเสือกเดี๋ยวกูเองเดี๋ยวกูเอง
ทำไม เอาเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวกูเพลงนี้มันมีเพลงแก้
เอามีใครไปแก้ด้วย
นะ เดี๋ยวพี่ลุ้นเดี๋ยวพี่ช่วยลุ้น
โอ้ตายแล้ว
ร้องตามร้องตาม
จ้ะ
หันหน้าไปงุดอย่าหันมางี้กูกลัว
เพราะว่าน้องกู
ตัวน้องอายุ20
ตัวน้องอายุ20
นอนดิ้นดุบดิบ
นอนดิ้นดุบดิบ
เยี่ยวกับปิบเหมือนกันละเนาะ
เยี่ยวก็ปิบเหมือนกันแหละเนาะ
ลุกขึ้นหยิบเสื้อผ้าใส่
ทำหน้าตาดี
ลุกขึ้นหยิบเสื้อผ้าใส่
คืนนอนต่อไปเยี่ยวเปียกแฉะเบาะ
คืนนอนต่อไปเยี่ยวเปียกแฉะเบาะ
เปลี่ยนเสื้อผ้าอุลากระยิม
เปลี่ยนเสื้อผ้าอุลากะยิม
ปีเปมเอมอิ่มเห็นอีจิ๋มขาวจอ
ปีเปมเอ็มอิ่มเห็นอีจิมขาวเจาะ
เป็นไงล่ะน้องกูอะ
น่ะ
เหมาะกันไหม
จังไร จังไรทั้งคู่อยู่ด้วยกัน
สมกันจริง
อยู่ด้วยกันได้น้องกูอะมานี่
เฮ้ย ไอ้ทนเว้ยจัดการจัดการ
อายเขากระโถนมานี่เร็ว
ๆทำไมอะ
กระโถนมานี่สิ
จัดการมึงจัดการ
โอ้โห ไปจงอีจิ๋มอะไรก็ไม่รู้น่ะ
แล้วมึงจะไปไหนกันเล่า
เอาลงกูขึ้นบ้านที่รักวะ
ตายแล้ว ขา
เหรอ
ดูแลเขา
ให้เขาขึ้นไปข้างบนได้เหรอ
ทั้งสองคนอย่างดีก่อนนะ
สวัสดีครับ
มึงขึ้นทีหลังสิ
ลั่นทมขอสวัสดีคุณมาก
บ้านกูเดี๋ยวกูต้องไปรับรองแขกก่อน
ชื่อลั่นทมใช่ไหม
เราเองไม่ชื่อว่าลั่นทม
มาใกล้ๆฉีดยาแล้ว
สวยไหมพี่บ้านหนูอะ
น่าอยู่เนาะ
จริงเหรอ
จริงๆ
หน้าตาไม่น่าไว้ใจเลยนะ
เอาบ้านหนูมีอีกหลังเหรอ
ฮะยังไม่มีเมียแน่ล่ะ
โอ้คนสวยแก้มใส
ยังไม่ได้นับ
ขอจงได้ รักด้วย
หายเจ็บเลย
โปรดจงช่วย
ใช่ไหม
อุ้มชู
ยอด
อยากร่วมเลียงเคียงคู
น้ำต้มยำ
จะเข้าไป่ไงนะ
แม่ชมพระทูเนื้อที โปรดปาณี หน่อยนะ พี่มอบใจ ให้เจ้าจริง อย่าอ้างอิง แม่หญิงจ๋า อย่ารังเกียจเหยียดหน้า รับรักพี่ยา หน่อยน้อง
ไม่อยากเชื่อคำชายแม้นรักง่ายกลัวโง่พี่อย่าคุยโม ได้ไหม
สัญญา
หวานคำหวานหวานไว้ แม้นว่าใครเชื่อคำก็คงน้ำตาคลอ พี่รักจริง
จริงๆ
ก็รีบจอง อยากได้ครอง ก็รีบขอ อยากรวมห้องรวมหอ รีบมาขอสิพี่จ้า
พี่จะขอแต่ก็กลัวเขิ
เขินอะไรคนดูเยอะแยะ
เพราะไม่มีเงินรัก มันหมดค่า พี่คิดรวมห้อง พี่จะต้อง รีบหาง กลุ่มอุรา เหลือรายรักคงไปไม่รอดค่าสินสอดเจ้า สาว
อย่าให้น้องอายเขา แม้ พี่เจ้ารักจริงก็อย่านิ่งนายแน่
จะหาเงิน มาสร้างหอ
อย่าตัดทอ สินสอดแพ
พี่จะรีบจัดแจงหาเงินปึกแดงแต่งแก้วตา
ง
พี่จะขอแต่ก็กลัวเขิ
เขินจริงเหรอ
น
หน้าตาแบบนี้ไม่น่าเขินนะ
เพราะไม่มีเงินรัก เมินหมดค่า พี่คิดรวมห้อง พี่ก็ต้อง รีบหาง
หาเงินตรามาแต่ง
กลุ่มอุราเรือลายรักคงไปไม่รอดค่าสินสอดเจ้า สาว
อย่าให้น้องอายเขาแม้ พี่แจ็ครักจริงก็อย่านิ่งนายแน่
จะหา เงินมาสร้างหอ
อย่าตัดทอ สินสอดแพ
พี่จะรีบจัดแจง
ง
หาเงินปึกแดง แต่งแก้วตา
ไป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 
ไปแล้ว
ร้านทองตายแล้ว
อายอะสิ
ไวไฟกว่าพี่อีกนะเนี่ย
ไวไฟตรงไหนแล้ว
ทำไมอ่ะ
นั่งก่อนนั่งก่อน
พี่ไม่ไหวแล้ว
ทำไม
มาลงโอ่งกันมา
บ้านี่มัน น้ำต้มยาหม้อฉัน
พี่ก็ไม่ไหวแล้วไปเข้านี่กันนะ
บรรทม
บ้าเหรอพี่
และที่
พี่ หา
ว่ายังไง
แล้วก็มาจากไหนกันคะเนี่ยยังไม่รู้จักกันเลยเนี่ย
ก็ว่ามาจากในเมืองพี่เองแม่ทัพไพฑูรย์
จ้า
แม่ทัพไพฑูรย์
บูบรูท Whitening Underarm Cream ครีมดูแลผิวใต้วงแขน สูตรไม่มีสีสังเคราะห์และสารพาราเบน ช่วยบำรุงผิวใต้วงแขนของคุณ สนใจสั่งซื้อสินค้าติดต่อได้ที่หมายเลข 089-200-9988